สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้กลับมาพบกับ Kasira Farm เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะดิมจะมาอัดคลิปวิดีโอแชร์ประสบการณ์ การเก็บมูลไส้เดือนของที่ฟาร์มเราค่ะ จากประสบการณ์นะคะ ดิมจะแบ่งวิธีเอ่อเขาเรียกว่าระดับความแห้งของมูลไส้เดือนเป็น สาม ระดับด้วยกัน ระดับที่ หนึ่ง คือยังเปียกเลยค่ะ แบบว่าไม่สามารถนำมาร่อนได้ ระดับที่ สอง คือ เวลาที่อากาศชื้น มูลไส้เดือนจะชื้น เวลาที่อากาศแห้ง มูลไส้เดือนจะแห้ง และระดับที่ สาม คือ แห้งแล้วแห้งเลย เป็นสีน้ำตาลเลยค่ะ แม้ว่าฝนจะตกหรือว่าอากาศชื้น มูลไส้เดือนก็ไม่กลับมาชื้นอีกค่ะ ส่วนในฟาร์มของดีมนั้นนะคะ จะเก็บเป็นระดับที่ สอง ที่ทุกคนจะเคยได้ยินว่า เวลาที่อากาศแห้งดีมต้องรีบเก็บมูลไส้เดือนนั่นแหละค่ะ ถ้าใครถามถึงความชื้นปริมาณความชื้น ในมูลไส้เดือนเองต้องตอบตรงๆเลยว่าไม่เคยวัดเลยค่ะ ใช้ความรู้สึกอย่างเดียวเลย คือถ้าสมมติว่าเราเอามากำใช่ไหมคะ แล้วมูลไส้เดือน พอเราปล่อยออกมูลไส้เดือนที่เราจะเก็บอะค่ะ มันแตกไม่เกาะตัวกันเป็นก้อน นั่นก็คือนำมาร่อนได้เลย แต่ถ้าเกิดว่ายังเกาะกันเป็นก้อนอยู่ ก็ไม่สามารถนำมาร่อนได้ เพราะเวลาที่เรานำมาเข้าเครื่องร่อน หรือว่าเอามาใส่ตะกร้าร่อนนะคะ มูลไส้เดือนจะจับตัวกันเป็นก้อนกลมๆ ไม่หลุดร่วงลงมาค่ะ ถ้าถามถึงอุปสรรคในการร่อนมูลไส้เดือนในวันที่อากาศชื้นหรือว่าฝนตกนะคะ ก็คือมูลไส้เดือนถึงแม้ว่าจะแห้ง แต่เมื่อเรานำมาร่อนอุปกรณ์การร่อนมูลไส้เดือนของเราจะมีความชื้นอยู่ค่ะ เวลาที่เราร่อนมูลไส้เดือนก็อาจจะมีการติดติดที่แบบว่าติดตามรูอะไรอย่างนี้ จนมันบังรูมิดเลย เราก็ต้องมีไม้ในการเคาะ อย่างถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องร่อนของดิมในตอนนี้นะคะ ดิมก็จะมีไม้อันหนึ่งเอาไว้เคาะ เวลาที่เออมันเริ่มเริ่มแบบติดรูอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเคาะเคาะออก แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนที่ดิมใช้ตะกร้าในการร่อน ถ้าใครติดตามจะเคยเห็นตะกร้าลักษณะคล้ายๆตะกร้าขนมจีนนะคะ นั่นแหละค่ะ ดิมก็จะพอเริ่มบางรูแล้วก็คือเคาะเคาะเคาะออกก่อนค่ะ โอเคค่ะสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่ารายละเอียดอื่นๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยก็สอบถามมาใน inbox ได้เลยนะคะ ใครอยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์ก็ยินดีค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย